สวัสดีครับอาจารย์ เล่าปี่โยนอาเต๊านี่จริงใจหรือเสแสร้งครับอาจารย์
อ่าก่อนจะไปตอบคำถามนั้นก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ อาจารย์บอลอะอาจารย์บอลวิเคราะห์ว่าจริงใจหรือเสแสร้งครับ
ผมว่าครึ่งครึ่งนะ คือครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จริงใจแหละ เพราะว่าจูล่งนี่เขาเป็นแม่ทัพใหญ่ไงเป็นหนึ่งในห้าทหารเสือ แต่ส่วนหนึ่งก็คือการทำแบบนี้คนเลยตามเล่าปี่เยอะไงผมว่าครึ่งครึ่งอ่ะทั้งจริงใจและเสแสร้งอย่างละห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาเรียกกึ่งจริงกึ่งผ่าน
<laughs> ครับโอเคก็แต่อันนี้ผมกำลัง question ว่าเหตุการณ์ไม่มีจริงหรือเปล่าไงเพราะว่าการเอาเด็กมาโยนเนี่ยนะ ต่อให้แบบรับไว้ได้ทันเนี่ยนะเด็กก็แบบ คือเรียกว่าไงอ่ะ อาจจะคอหักหรืออะไรได้มันคอมันไม่ได้แข็งเท่าผู้ใหญ่ฮะอันนี้ก็ก็อย่าเพิ่งไปจริงจังมากว่ามันจริงหรือไม่จริงนะแต่เอาวิเคราะห์กรณีนี้ก่อนผมมองว่า คือคนแต่งหลอกว่านจงเนี่ย คือหลายฉากก็เสริมเข้ามาบ้างแต่ว่าผมว่าที่มันเนียนก็คือว่า ทุกๆฉากที่เสริมอะมักจะสะท้อน จิตวิญญาณหรือจิตใจของคนคนนั้นไง คืออย่างเล่าปี่เนี่ยนะคือผมจะใช้คำว่าอะไรอะคือคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์เคยบอกว่าถ้าเล่าปี่เป็นคนเสแสร้งนั้นน่ะ เอ่อจะเสแสร้งได้นานขนาดนั้นหรือ คือคือสุดท้ายต้องโดนคนจับได้ไงอันนี้ผมก็เห็นด้วยกับคุณก่อศักดิ์ระดับหนึ่งแต่ทีเนี้ยประเด็นอย่างนี้ครับ คือไอ้ตรงเนี้ยคือผมอย่างที่ผมบอกว่าเหมือนกับที่เรื่องของเวียเบลล่าที่บอกว่าบางทีการพูดความจริงทั้งหมดมันก็ไม่ work ไงดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าอ่า เล่าปี่น่าจะมีเสแสร้งบ้างแต่ผมอาจจะมองสัดส่วนต่างจากอาจารย์บอลผมมองว่าจริงใจเจ็ดสิบเสแสร้งสามสิบนะคือ คนบางคนเนี่ยที่เขามีน้ำใจงามแล้วก็อะไรแบบเนี้ยมันก็เป็น character เขาไงแต่คนส่วนใหญ่ก็จะไปมองว่าอุ้ยเสแสร้งอะไรเงี้ยอันนี้มันดูยากมันก็ต้องดูไปยาวๆไงนะ แต่ผมเชื่อว่าเล่าปี่มีความจริงใจผู้คนเนี่ยแล้วก็คือเป็นคนที่เก็บรายละเอียดของคนมีความใส่ใจดังนั้นเนี่ยเขาน่าจะโมโหจริงๆว่าไอ้ลูกคนนี้เนี่ย ไปทำให้กับขุนพลเนี่ยต้องเดือดร้อนนะอันนี้น่าจะจริงสมมุติถ้ามีเหตุการณ์นี้จริงนะแต่ส่วนจะถึงขั้นโยนลูกไหมอันเนี้ยผมว่าอันนี้เวอร์ไปหน่อยแต่ว่า มันก็สะท้อนออกมาในความจริงตรงนี้ว่าแบบเฮ้ยแบบไอ้ลูกคนนี้มันน่าลงโทษนักนะที่ไปทำให้กับ ให้กับขุนพลเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับอาจารย์บอลมองไงครับ
ผมก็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 เห็นด้วยนะ คือส่วนหนึ่งแหละเล่าปี่เขาเองก็ต้องมีจิตใจที่ ที่ที่รักลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือถามว่า เออเสแสร้งหรือจริงใจจะผมว่า ถ้าจริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ยังไม่เชื่อนะ เออแต่โอเคอ่ะสุดท้ายอ่ะอาจจะไม่จริงก็ได้ไงคือโยนเด็กเงี้ยเด็กมันก็ต้องตายอยู่แล้วไงเออมันอาจจะไม่มีจริงก็ได้เพียงแต่อันนี้เป็นเหมือน เอ่อการยกเหตุการณ์เพื่อมาขับเน้น ขับเน้นความเป็นเล่าปี่มากกว่านะในนิยาย
อ่ะอันนี้ผมย้อนไปนะเรื่องเอลซิลที่บอกซี่โครงไก่จริงๆโจโฉเนี่ยฆ่าคนไปหลายคนนะที่รู้ทันไม่ใช่แค่เอลซิลนะแล้วอันนี้เขาก็มีวิเคราะห์บอกว่าเอลซิลจริงๆไม่เก่งเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ทันโจโฉหรอกนะแต่แบบเหมือนทำให้ขวัญทหารเสียเลยโดนประหารอันนี้ก็น่าฟังแต่ผมชอบความเห็นที่สี่ที่เขาบอกว่า อ่าสามก๊กฉบับวณิพกเนี่ยได้มองได้มองว่าเนี่ย เอ่อ โจโฉเนี่ยไอไอเอลซิลน่าจะรู้ทันจริงๆนะแล้วก็บอกว่าเนี่ย อะไรนะ เนี่ยโจโฉอ่ะก็เลยเกิดทิฏฐิมานะไม่ยอมรับว่าเอียวซิลเฉลยถูกก็เลยดื้อยกทัพลุยกับเล่าปี่ต่อและส่งผลให้โดนโอเอียน ยิงธนูซัดเข้าปากอ่ะอันนี้ก็ก็แล้วแต่เขาเฉลยแต่ที่ผมชอบอีกอันหนึ่งมากๆนะอาจารย์บอลไอ้เรื่องโจอาจารย์บอลรู้ไหมเขาเขามีคนบอกว่าไอ้โจโฉแตกทัพเรือที่แบบว่าไอ้กลห่วงโซ่ที่มาผูกแล้วโดนเผาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าอันนี้ก็ไม่น่าจริงหรือต่อให้จริงอ่ะคือโจโฉต้องการจะเผาของตัวเองหรือบางคนบอกว่าโจโฉเป็นคนเผาอยู่แล้วอันนี้อันนี้เราไม่รู้แต่
ครับ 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 ครับ
ที่ผมชอบที่เขาพูดตรงนี้เขาบอกว่าอะไรว่า เขาบอกว่านายทัพหลายคนของโจโฉก็รู้ไอ้กลห่วงนี้
ครับ
แต่ไม่ยอมพูดออกมา เพราะว่าตอนนั้นน่ะโจโฉกำลังมีความมั่นใจมากขืนพูดก็อาจจะโดนประหารได้
ครับ
อันนี้ก็จริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าอันนี้ก็สะท้อนว่า อันนี้ผมว่าน่าสนใจก็คือบางครั้งเนี่ยเจ้านายกำลังมีอีโก้สูงอ่ะ
ครับ
เขาจะมาแล้วคุณไปเตือน นะทั้งที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรแต่คุณอาจจะซวยได้อาจารย์บอลเข้าใจตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ เข้าใจเข้าใจจังหวะคือเอาง่ายๆมึงผิดจังหวะ คือมึงผิดจังหวะก็อาจจะโดนไงโดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นแบบโจโฉไง
แต่ออลองคิดดูนะแต่อันเนี้ยองค์กรเสียประโยชน์นะคุณจะปล่อยให้องค์กรเสียประโยชน์เหรอคุณอาจารย์บอล
ก็คือรวมๆกันแหละผมว่าส่วนตัวก็มีองค์กรก็มีอ่ะ นึกออกว่า ส่วนตัวก็มีองค์กรก็มีก็เลยต้องโดนไง
อืม เออคือแม่งคือไม่พูดคำหยาบคือจริงๆการเป็นคนนี่ยากนะแต่เราก็ต้องแบบ เออคือบางที คือจริงๆเราก็ต้องรักษาผลประโยชน์องค์กรแต่สุดท้ายอ่ะ ถ้ามันแบบไม่ได้จริงๆอ่ะบางทีเราก็ต้องแบบคอยตามลมนิดนึงอ่ะเข้าใจป่ะเราเป็นเบี้ยน้อยหอยน้อยนะ อาจารย์บอล อีกอันนึงนะ
ครับ
เนี่ย เอ๊ะผมดูเรื่องอะไรนะ เมื่อกี้กำลังจะพูดถึง อ๋อเนี่ยที่ผมดูแล้วแบบเนี่ยไปดูแฟนคลับเนี่ยเนี่ยเรื่องไอ้ผู้บ่าวอินดี้เนี่ยนะ ตัวตัวคนใช้ที่เป็นป้าหรือเป็นญาติของเวียเนี่ยคือตอนนั้นน่ะเซฟานี่เป็นเศรษฐีนีนะกำลังจะโดนหลอกอ่ะ แต่เวียตอนนั้นยังไม่ได้แบบว่าชอบอะไรกับเซฟานี่ก็รู้สึกว่าคุณป้ารับใช้มานานมากแล้วเซฟานี่อ่ะคุณป้าอุตส่าห์เตือนก็ไม่ฟังอ่ะจะลันท่าเดียวอ่ะ เออผมก็ลำบางทีดูก็รำคาญคุณป้านี่ว่าจะไปอะไรขนาดนั้นนะคือเรื่องทิศทางลมเนี่ยบางทีก็พูดยากนะ เออหรือบางคนนะมีอย่างนี้ครับอาจารย์บอลมีบางคนนะบอกว่าเออเราต้องปล่อยเขาไปก่อนแต่เดี๋ยววันหลังเรารวยแล้วเรากลับไปช่วยเขาอีกรอบหนึ่งนะอาจารย์บอลก็มีอยู่นะ
ครับ อ่าครับครับครับ
เออ นั่นแหละอารมณ์คนบางทีขวางยากแต่อย่างที่ผมบอกไงเรื่องนี้ผมจะสรุปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าปี่หรือว่าเรื่องของโจโฉเนี่ยนะคือบางครั้งเนี่ย การที่เราไปขวางคนที่เขากำลังจะมีอารมณ์แบบนั้นน่ะมันก็คงจะยาก
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องอ่านเกมให้ออกแล้วเราก็ต้องค่อยๆใช้กลวิธีที่เหมาะสมหรือบางครั้งก็ต้องปล่อยตามชะตาฟ้าไปบ้างไงแล้วเราค่อยหาวิธีแก้ไขเขาทีหลังนะประมาณนี้ครับอาจารย์บอล
ครับเข้าใจแล้วครับเอออันนี้ก็มาประยุกต์ใช้กับตัวเราเองได้นะ
ได้ครับเหมือนกับเรื่องเหมือนกับคลิปเหมือนกับคลิปหนึ่งอ่ะที่ผมทำไปอ่ะเรื่องอะไรนะ
ครับผม
อ่าเรื่องไอ้ที่ที่แบบ ไอ้เรื่องการถกเถียงไอ้ที่ที่ตระกูลหลี่อ่ะคือเมียของหลิวปางไงหลิวปางตายเสร็จเขาพยายามที่จะเอาตระกูลของตัวเองอ่ะมา แบบเหมือนกับมาแทรกแซงมามาเป็นใหญ่แทนตระกูลหลิวอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยอ่าตัวเฉินผิงเนี่ยเขาไม่ได้ ไม่ได้ไปเถียงก็ก็จะนั่นไปแต่พอตอนหลังฮองเฮาหลี่ตายเนี่ยเฉินผิงเป็นหนึ่งในคนที่วางแผนเพื่อกู้ อำนาจการเมืองกลับคืนมาให้ตระกูลหลิวของหลิวปางประมาณนี้ครับนี่แหละครับคือสุดท้ายอ่ะถ้าเราห้ามไม่ได้เราช่วยคิดแผนมาช่วยกู้ฐานะให้ภายหลังจากที่เขาผิดพลาดไปก็ยังดีนะครับประมาณนี้อาจารย์บอล
ครับผม ครับก่อนปิดท้ายอาจารย์อยากจะสรุปอะไรครับผม
ก็สรุปก็คือว่า คือผมก็ยังเชื่อว่าคนบนโลกก็อาจจะมีแบบที่เป็นแบบเล่าปี่ไง เออก็คือว่าแบบบางทีเขาก็แบบดูใส่ใจดูเลยดูเหมือนเสแสร้งมันก็อาจจะมีบ้างแต่เราก็ต้องรับน้ำใจแล้วผมว่าเจ้านายแบบเล่าปี่ก็เป็นคนที่ดีแต่เราก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าอย่าไปตีความตามเนื้อผ้าความใส่ใจทั้งหมดไงเราก็ต้องมีความระวังตัวระดับหนึ่งไงแต่ผมว่าคนที่มีความจริงใจมีความใส่ใจเป็นพิเศษนะก็ไม่ได้ผิดอะไรเราก็อย่าไปมองว่าเขาเสแสร้งเราก็ควรจะรับน้ำใจไว้แล้วก็ทำดีต่อกันนะก็ให้กาลเวลาพิสูจน์ว่าเป็นยังไงจริงๆเราอย่าเพิ่งไปตัดสินประมาณนี้ครับอาจารย์บอล
ครับ ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ